สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับโค้ชม๊อกแม็กนะครับ จะมาบอกน้องๆว่า วิธีการป้องกันช่อง YouTube ของเราไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ ไม่ให้ติดเหลือง ไม่ให้ติดแดง เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง อ่า ก่อนอื่นนะครับ พี่แมวก็ต้องบอกว่านะครับ ลิขสิทธิ์ของช่อง YouTube นะครับผมที่มันติดกันบ่อยๆเนี่ย มันก็จะมีทั้งรูปภาพ มีทั้งเสียงเพลงนะครับ แล้วก็มีทั้งวิดีโอด้วยนะ อ่า แต่ว่าสิ่งที่ติดลิขสิทธิ์บ่อยๆนะครับ ก็คือเสียงเพลงนะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ อ่า ไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงหรืออะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวตามพี่แมวมาเลย อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ พี่แมวก็จะต้องบอกน้องๆว่านะครับผม อ่า เวลาที่น้องๆสตรีมนะครับ หรือว่าไลฟ์สดในมือถือเนี่ย มันก็จะมีแอปสตรีมในมือถือใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น Nimo ที วี แอป Twitch นะครับ แอป Omlet Arcade นะครับ แอป Facebook Gaming Streamlabs Nextplay อ่า Turnip นะครับ Truvo ไม่หรือว่าไม่จะเป็น Bob Crush นั่นเองนะครับ ซึ่งแอปเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะตั้งค่าการป้องกันลิขสิทธิ์ได้ เพราะมันเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้สำหรับสตรีมเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ เรามาดูนะครับว่าเราจะป้องกันเรื่องลิขสิทธิ์ยังไง อันดับแรกนะครับ ก็ให้เรามาที่ YouTube Studio ของเราเลยนะครับผมสำรวจที่ YouTube Studio ของเรา อ่ะ มาที่ YouTube Studio นะครับ กดที่ไอคอน YouTube Studio ของเรานะครับ มาที่คำว่า YouTube Studio ครับ อ่า พอมาที่ YouTube Studio เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่คำว่าเนื้อหานะครับ อ่า มาที่คำว่าเนื้อหานะ ทีนี้ ไอ้ที่มันจะติดเหลืองติดแดงเนี่ย มันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ที่ตรงคำว่าข้อจำกัดนี้นะครับ น้องๆเห็นคำว่าข้อจำกัดไหม อ่า แล้วเราก็ดูนะครับ ไล่ดูเลยนะครับว่าตรงคำว่าข้อจำกัดเนี้ย มันมีไอ้ที่มันเป็นสีแดงๆขึ้นไหม หรือว่าสีเหลืองๆขึ้นไหม อ่า เราก็ไล่ดูครับ เดี๋ยวพี่แมวจะไล่ดูตาม อ่า ไล่ดูนะครับ อ่า ไล่ดูตรงข้อจำกัดนะ เจอไหมครับ นี่ไงเจอแล้ว เห็นไหมครับ พอเราเจอติดแดงหรือติดเหลืองนะครับผม เราก็ทำการแก้ไขนะครับ ซึ่ง การติดเหลืองติดแดงเกิดจากอะไรนะครับผม การติดสีเหลืองเนี่ยเกิดจากการที่ใช้เพลงลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งการใช้เพลงลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับ ถ้าเกิดเจ้าของค่ายเขาร้องเรียน YouTube มาเนี่ย มันติดหมดนะครับน้อง มันติดหมดนะ ส่วนการติดแดงเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่แมวจะเปิดให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าการติดแดงเกิดจากอะไรนะครับผม อ่ามันเกิดจากที่ว่า เอ่อเราอาจจะใช้เพลงนะครับเราอาจจะใช้เพลงของ ของของเขานะครับใน อ่าในคลิปสตรีมของเราทั้งทั้ง อ่าทั้งเนื้อหาเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยคลิปนี้ไม่ได้นะ มันจะต้องติดแดงนะครับมันจะต้องติดแดงการติดแดงหมายความว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ อ่าไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ อ่ามันมีอีกกรณีหนึ่งครับก็คือคลิปติดเหลืองนะครับคลิปติดเหลืองซึ่งเดี๋ยวพี่แมวหาก่อนนะ ของพี่แมวมีคลิปติดเหลืองไหมเอ่ย อ่าติดแดงสองคลิปเลยโอ้โห อ่ะสำหรับคลิปติดเหลืองนะครับของพี่แมวไม่น่าจะมีนะครับตอนนี้นะของพี่แมวเป็นสีเขียวใสสะอาดทั้งหมดนะเจอแต่แดงนะครับผม อ่า ซึ่งคลิปติดแดงเนี่ยเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่าถ้าคลิปติดเหลืองนะครับเราสามารถเรายังสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ อ่าวิธีการแก้ไขคลิปติดเหลืองนะครับอย่างเช่นอ่ามันมีการร้องเรียนเรื่องเพลงนะครับถ้าเราเปิดเพลงในคลิปนะครับที่เป็นคลิปติดเหลืองบางช่วงนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ย ก็ให้เราคลิกเข้าไปแก้ไขในวิดีโอนะครับมันจะมีการแก้ไขนะครับสองวิธีนะครับหนึ่ง ปิดเสียงเพลงตรงช่วงนั้นนะครับสองก็คือ อ่า นำเสียงเพลงที่อยู่ใน YouTube นะครับมาแทนที่นะครับซึ่งพอแทนที่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณสามวันนะครับในการ ในการทำให้คลิปเนี้ยกลับมาเป็นสีเขียวปกติแบบนี้นะครับเป็นสีเขียวสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ปกติแบบนี้นะครับ อ่ะในอีกกรณีหนึ่งนะครับในอีกกรณีหนึ่งถ้าเราต้องการที่จะป้องกันนะครับอ่าถ้าเราต้องการจะป้องกันไม่ให้คลิปของเราติดเหลืองติดแดงทำยังไงนะครับ ในช่องของเรานะครับถ้ามีการเปิดเพลง ก็ให้เราไปที่คำว่า คลังเสียงเพลงของ YouTube นะครับตรงนี้เลย อ่า จากนั้นนะครับ ก็ให้เรา เลือกเพลงนะครับให้เราเลือกเพลงจากคลัง YouTube ซึ่งคลัง YouTube เนี่ยมันมีเพลงมากกว่า หมื่นเพลงเลยนะครับมีเพลงมากกว่าหมื่นเพลงเลยไม่มีทั้งป๊อปมีทั้งแจ๊สนะครับมีทั้งร็อกนะน้องสามารถกดดาวน์โหลดนะครับมาใช้ได้ฟรีเลยและไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า พอเราโหลดเพลงตรงนี้มาใช้แล้วนะครับ เราก็เอาเพลงนี้มาเปิดในช่อง YouTube ของเราได้อย่างสบายใจนะครับ อ่ะ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ อย่าไปหลงเชื่อ อ่า คนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ในการทำ YouTube นะ หรือว่าในการทำไลฟ์สตรีมสดที่เขาจะบอกว่า โอ้ย มันเปิดเพลงอะไรก็ได้นะครับ ในช่อง YouTube มันไม่ติดลิขสิทธิ์หรอก ไม่จริงนะครับ อ่า ไม่จริงนะ ให้เราหยุดความคิดนั้นนะครับ เพราะว่าการเปิดเพลงในช่อง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง cover เพลงที่จากค่ายเพลงนะครับ หรือว่าเพลงที่ คิดว่ามีคนแต่งเองนะครับ หรือว่าที่เขาแชร์กันมาบอกว่าฟรีๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ก็ขอให้น้องๆนะครับ เปิดสร้างรายได้นะครับ กับ YouTube ได้อย่างราบรื่นสบายใจไม่ปวดหัวนะครับ พี่แมวขอให้น้องๆโชคดีนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ คามุย บ๊ายบาย